เมื่อก่อนคน
น่าจะมีเสียงมึงนั่นแหละ
กูชอบดูช่องหนึ่งมากที่ว่าเขารีวิว
นี่ถ้าเป็นโรคลาภจะดีกว่า
บอสไมครับ TR 13
โอ้ดวงตา
ดวงตาก็แค่ดวงตา มึงก็แค่โครงกระดูก
ไอ้แม่มึงเปล่าเนี่ย
เอ้ยเขายังรีวิว mod อยู่ TR 13
เออ อย่าวิ่งมาอย่างน่ากลัวเลย
เชี่ยวิ่งมาอย่างไว ที่มาของคำว่าหน้า
อะไรเดียว ดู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 
มึงเชื่อมันวิ่งเร็วไหม
โอ้
กูไม่ โอ้ยกูหาพูดกูหาพูด
เออเออ ไปคำพูด
เฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้
เชี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
mini boss เหรอ
ใช่ไม่ใช่มินิบอส
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งต่อยมัน อุ้ยเสียงมันน่ากลัวมากเลยอะได้ยินเสียงไหม
กูไม่ได้เปิดเสียงไว้นะ
อะไรวะ
โอ้
โอ้โห
เสียงมันคืออวาน
โอ้ยเหี้ยไม่อยากฟังไม่อยากฟัง
อย่าตั้ง
ปฏิบัติการ
ตั้งชื่อไอดีแม่งเลยตั้งชื่อไอดีแม่งเลย
ไม่อยากฟังไม่อยากฟัง
ปฏิบัติการเนี่ย
ไม่อยากฟัง
ไอ้ตัวว่ามันเท่อยู่นะ
เออ
Dead God No Pain อะไรมึงเป็นเพนเหรอ มันชื่ออะไร
เทพที่ตายแล้ว เทพที่ตายแล้วก็รับรู้ถึงความเจ็บปวดได้
อ๋อ I will show you pain มันชื่ออะไรกูไม่อยากเสกมาอีกรอบหนึ่งอันนี้ใช่ไหมหรือว่าตัวนี้
อ่า เออ
ไม่ใช่
ตัวนี้อ่ะ
ตัวที่สะเออนั่นแหละเออ
ตัวนี้ใช่ไหม โอเคแสดงว่าตัวนี้
เข้าไม่ใช่
มาโร
ชื่อมาโล หยุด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 
เออ
ไม่อยากฟัง
โอเค
เฮ้ย
มอนนี้ใช่ไหมได้เวลาเอาไว้ป้ายยาย
ตะหลิวแม่ง
เหี้ยเสียงน่ากลัวจัด ต่อไปตัวอะไร
ตัวนี้ดูเท่ว่ะ
ขี่ได้ไหม ถ้ามันเห็นหน้ากูมัน
มึงคาดหวังให้มันขี่
ยังเท่อยู่ไหม
โอ้โอ้
ทุกตัวมันจะวิ่งเร็วหมดเลยใช่ไหม
มึงคิดว่ามึงแบบหันไปทางขวาปุ๊บแบบเปลี่ยนตัวเฮี้ยได้แบบบูม ไอออคาทูลูอ่ะ
อะไรเนี่ย เฮ้ย
เออมาดูกู
มันมอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตามกูอะ
เอ้ยมันมีอะไรป่ะถ้ามันมองตามพวกกูนานๆอ่ะ
แสดงว่าถ้ากูเป็นซอยโวแล้วกูมองมันต้องมีอะไรแน่ อ๋อ
เออ
อ๋อ
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวไอ้นี่ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวอ๋อกูนึกว่ามัน summon ออกมาใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปเจอเองตอนเล่นจริง เฮ้ย อะไรเนี่ย
ออน
มือมือมือ
มือ
มือไอ้สัตว์
เฮ้
ไอ้มันอยู่ในนรกใช่ไหมไอ้มอนเนี่ย
เฮ้ยู
มือ
ไอ้มอนส่วนใหญ่
น่าจะอยู่ใน
ภูมิ มือรู้ไหมมือนั้นมันพยายามร่ายติว
มันพยายามล่าอะไรใส่กูอยู่อะ
ติวมันพยายามติวเว้ย
ยู
ไอ้เหี้ยน่าเกลียดจัดเลยแล้วทำไมต้องมองกูอะกูโหมดครีเอทีฟแล้วเว้ย น่า
โอ้นี่ลูกน้องเหรอ เอา
มือเหมือนกันแต่ตัวนี้
อันนี้ก็มือ
ไม่ใช่
ไอ้อ้วน
ข้อดีของพวกมือไว้ภูมิขยับไม่ได้ เดินไม่ได้มือ
เดินไม่ได้เนี่ย ไปมาจะเอ้ยเดี๋ยวอันนี้คือมือลอก
โอ้
มันไม่ใช่มือ กูนึกว่ามือที่ลอกเป็นคนอ่ะแบบทำตัวให้เหมือนคนอ่ะ ไม่เหี้ยไหนลองดูดิมันมี skill อะไรหรือเปล่า
มีไหมไม่รู้เว้ยแต่ไม่อย่างไว
น่ากลัวทุกตัว set time
วิ่งไวทุกตัวด้วยนะ
ตอนกลางคืนวิ่งหลอนเนี่ย
วิ่งไวทุกตัวด้วย
set เอ้ยไม่ใช่ time set day
ตามเส้นตามเส้น เอา ที
ทำไมตาบอด
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอตัวนั้น
เอ้ยไอ้หมดไอ้นั่นไอ้นั่นแหละเออ
ให้บายเน็ต ภูมิเองปิด
darkness
Daylight Circle ก็ได้นะ
คืออะไรอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูพิมพ์ให้ทับ gamerule เว้นวรรค day
ไหนวะ
ไม่ เลื่อนลงมาเรื่อยๆมันจะมีไอ้นี่อยู่ไอ
ไม่มีแล้ว day
circle อ่ะ circle มันจะเป็นปิดมันจะเป็นปิดไอ้นี่ปิด
เออช่างมันเถอะไม่เป็นไร กู
กลางวันกลางคืน
เนี่ยตัวแจกความมืดเหรอ
ชาโด
อิว
อะไร
น้ำลาย
ไม่ใช่
หนอนเหี้ย
ไอ้นั่นเนี่ยไอ้นอนนอน
นั่นแหละมันชื่อว่าน้ำลาย หนอนนั่นแหละชื่อว่าน้ำลาย
อะไรวิลเลเจอร์
น้ำลายมันเข้าสิงเราได้หรือเปล่าไม่แน่นะไอ้เคียนี่ก็น่าเกลียดเลย
งั้นมึงลองไปไกลๆแล้วมึงลอง ไปตั้งใกล้ๆวิลเลจเจอร์ดิ
นึกภาพแบบ ไอ้พวกนี้แบบจะบุกหมู่บ้านใช่ไหมแล้วไม่เห็นไอ้เหี้ย
มึงถอยเลยนะกูบอก
เดี๋ยวนี้มันเข้าสิงไปเลย
โอ้มันกัดมันกัด
ไม่
อ๋อ
เหลือครึ่งหัวใจ
ไอ้เหี้ยเกือบโดนมันจิกตายเฮ้ยน่าจะเป็นมอนกากๆไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหรอก เออมึงมาเบียดกูทำไมเนี่ย
อย่านะนั่นมันหมูติดเชื้อหรือเปล่า
ไหน
อันแรก
งั้นเออ
อ๋อไม่ใช่หมู
ไม่ใช่เหรอ
เป็นผู้ติดเชื้อแต่ว่าไม่ใช่หมู
อะไรมึงโดนตัวอะไรยึดร่างอยู่เนี่ยน่ากลัวน่าเกลียด
นั่นแหละไอ้นั่นแหละ เอาเนี่ย
นี่เอ
แมลง
แต่กูเลือดเหลือนิดเดียวแล้วเอาแอปเปิลทองหน่อยดีเคทไม่ไหวแล้ว กูรับ damage ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูตายของตกไอ้เหี้ย
เอามา
อิว
เองปิดคลิปเองเปิดคลิป inventory ก็ได้อะ ตายของไม่ตก
โอ้
เอ้ย
มึงเชื่อไหมมันก็น่าจะวิ่งเร็วโคตรๆเลย
ทุกตัว
ด้วยสัญชาตญาณของกูถ้ามีบล็อกหินอยู่ในตัวประมาณ5บล็อก
<laughs> เฮ้ยสามห้องมันไม่ไหวอะกูว่าเลยเหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหล
แล้วมันก็ปีน
ฮัลโหล
<laughs> กูน่ากลัวเลยนะกูบอก
ฮัลโหล ไม่ใช่ไหมครับมัน
เฮ้ยมันมองไม่เห็นเหรอ
ถ้ามันอยู่ใกล้ๆมันจะมองเห็นเราเหรอ ฮัลโหลอ่ะ
มันไม่ทำอะไร
มันไม่เห็นจริงเหรอ ไอ้สัตว์
ไม่ทำอะไรเราหรือเปล่า
ไม่ทำอะไรเราจริงเหรอไม่ทำหมู่บ้านด้วย <laughs> นางอ่อนแอ
เอาไอยูอายุ
เชี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเนี่ยน่ากลัวไอ้สัส
สุนิชา
มึงนึกภาพตัวเท่าควายวิ่งมาหามึงไงเหี้ยดูดิ
เร็วเปล่าวะ
สัญชาตญาณมันเห็นกูในระยะเท่าไหร่
มันอะไรอะ
เอ้ยหรือว่าเป็น ไอ้
เออ
ตกใจ
มัน passive mod หรือเปล่า
เออ
เอออาจจะเป็นมอนแบบธรรมดาทั่วไปได้
มอนไม่ก็มอนที่มันยังไม่ทำอะไรเราถ้า เราไม่ไปทำอะไรมัน
ไม่ก็มันน่าจะไล่ตอนกลางคืนอ่ะเอาง่าย
กูว่ามันมองขนาดนี้เนี่ย <laughs> และนี่มันมีไว้ทำอะไรต้องมีไว้ทำอะไรเนี่ย
ไว้มอง
เออน่ามีไว้มองเนี่ย มึงจะมองอะไรนักหนาวะ
ๆโอ้
มึงตาเดียวยังไม่พออีกเหรอเอามองกูดิ
แล้วมันก็ยิงเลเซอร์ใส่
<laughs>
นี่เนี่ย เพื่ออะไรวะ
เอ๊ะ เอ๊ะภูมิตอนที่มึงอยู่ในโหมด Survival ไอตัว
ไอ้นั่นมันยึกยักยากเหรอ
ตาอันเล็กอ่ะ เออ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำไมมันจะทำอะไร อ่ะลองดูอะไรมา
โอ้
แล้วทำไมตัวหลายตาไม่ต่อยกูไป อ๋อนี่คืออะไร
มันเห็นมึงไร้ค่าเกินไป
โอ้เจ็บ ต้องเห็นกูใส่ชุดแบบทองใช่ไหมแบบฆ่ากูจะได้มีความสุขอะไรเงี้ย
มึงตัวเปล่าไงอะไร
You won't believe your eye.
คนอื่นนี่คือแบบชื่อแบบอันนู้นอันนี้อันนี้ฟลาย
ไอ้นั่นก็ you will believe your eye. You will believe your eye.
อันนี้น่าจะอยู่ในน้
ไอ้นี่กูนึกถึงนั่นอะไรในนรก
เดี๋ยวเราว่าเออ ไอ้อเล็กบอสไอ้ที่มันกระโดด
อ๋ออันนี้อยู่ในน้ำกันแน่เลย
ำในน้ำในน้ำ
น้ำในนรกใครอยากว่าย วะ อุ๊ยอะไรโอ้ยติดหนืด
โอ้ เอ้ยมันลาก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 ลากด้วยมันลากด้วย
ไปนอนละ
มันไม่ได้ลากกูติดหนืดไอ้เหี้ย
โอ้ยเว้ยโว้นมนมนม นมฮานาโกะ
นม อ๋อแล้วกูจะวางเพิ่มทำไมเนี่ย อ๋อ
นมฮานาโกะเพื่อน
เอาง่ายนะ เอาง่ายนะถ้ามันอยู่ในแบบในน้ำอะมึงแบบดำน้ำอยู่มึงเจอมันนั่นแหละไอ้เหี้ย
สลาม
ลา
อะไรเนี่ย มึงก็ไม่ต่างกันเลยอ่ะ
ดูสิเก่งไอ้เหี้ยไม่ชอบเลยเสียงแบบนี้
รับคิวเลยดิ รับคิวเลยแอดคิวเลย รับเจเออ
นี่
รับเจไอ
ระวังระวังหมดเลย
แอดดีเลย
โอเค
อ่าอ่า
ลาก่อนที่จะล้างเผ่าพันธุ์
ตัด
อ๋อ
แอดอีด้วยดิต้องแอดอีด้วยถ้าคิวอย่างเดียวมันคิวตัวเอง
อะไร SE ยังไงอ๋อ
แอดอีเออแอดอี เอออะไรล้างหมด
กันน้ำตายหมด
ล้างแม่ง
ไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยลงเหมือนมึงเจอ แมงมุมในบ้านมึงแล้วมึงจุดไฟเผาบ้านเลยไอ้เหี้ย ง่ายดี
เออ ขอทุกอย่าง
อะไรวะเนี่ย
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยวาน
ว่าตัวนั้นด้วยดิ
ติดเชื้อ
ว่ามีเสียงแน่
ไม่มีอ่ะ
ว่ามีเสียงแน่
จริงๆมันควรมีนะมึงคือวานเว้ย นี่อ่ะนี่เสียงมึงเหรอ เออ เออ
อะไรอ่ะ
ตัวต่อไป
ขี้ข้างไว้
อะไรผีเสื้อกลางคืนอ่ะ อืม
อืมเซโนมอฟเหรอ โอ้โย โอ้โห
อะไรมีหน้าที่กวนตีนอย่างเดียว อิวอิว
โอ้
What the heck
อะไรเนี่ย
อิว
เวล แบ่งปันหน่อยก็ดีนะพี่
เออเออแต่ฟันพี่แกขาวอยู่นะ แกใช้ยาสีฟัน
พี่ใช้ยาสีฟันอะไรครับ
อ๋อไม่ไม่ขาวเลย ไอ้เหี้ยไส้เดือน
อะไรกูบอก
นี่ก็น่าเกลียด อันนี้บั๊ก
ใส่กรอบเต็มชุด
อันนี้ใส่ก่อนเต็มชุดแต่บั๊ก
โอ้
ผีเสื้อ หรือมังกรก็ไม่รู้ อันนี้ creeper ใช่ไหม
ทางข่าวกูอะ ใจ creeper โอ้โห วิ่งเร็วกัด
ไม่มีตัวอะไรเป็นมิตรเลย
ด้านล่างมีด้านล่างวะโอ้โหยังมีอยู่วะ6 7แล้วก็อีกตัวนึง โอ้
The fuck creeper ตัวใหญ่เหรอ
ไม่น่าใช่มั้ง ไม่เดินอ่ะ
ไม่เดินนะ
โอ้
น่ากลัวจัด
พี่ชายโกโจโกโจ
โอ้
เด็กโกโจ
โกโจ โกโจ
โอ้โห
โกโจ
หมดเร็วเลยอ่ะ
น่ากลัวเยี่ยมันเหมือนเปรตอะโปนเหมือนมึงเจอเปรตที่มันขาดครึ่งทัวคานเหรอมึงอ่ะ
เออควรจะ
ห่อ
อยู่เลน
ห่อ
เนี่ยพี่ชายทำบาปอะไรมาพี่
เออทำไมมาตกนรกวะฮะชาวบ้านมาตกนรกอะไรแถวนี้
อ่ะตัวสุดท้าย
ต่อไป
จำได้เลยจำได้เลย
เป็นพวกบอสเนี่ยดูบอสหน่อยดิน่ากลัวนะไอ้เชี่ยว เตรียมล้างก่อนเลย
เตรียมไว้ได้ เวลาโล่งๆเลยเวลาโล่งๆเลยเวลาโล่งๆเลย แต่ข้างหน้าข้างหน้า
เหี้ย
อู้
โอ้ยมันโจมตีกู
พี่แกไม่มีความปราณี
แต่ว่า แล้ว
เฮ้ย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 
นี่แกกล้า
จะไปเลยเนี่ย อืมเอ้ย
ตาย
ยังยังยัง ยังยังมันปิวมันปิวมันปิว
ลงแมปลงไปอ้าวตายแล้ว
เอาตายแล้วตายแล้ว โอ้โหของดรอป
เหี้ย ตัวแรกมีอะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวลองให้มันแบบ
ตัวเด็ก
ไอ้นั่นเราแล้วกันแบบ ก็ ปล่อยท่า
โอ้โห
ปรับเป็น survival ปล่อยท่า
ตีตีโอ้ อะตอมิก
ไอ้เหี้ยไอ้นี่ถ้าเป็น survival น่าจะสู้ยากมาก
ใช่โดนไฟเป็นแรง
โอ้ยสัตว์ลืม
กด
โอ้ย
บอสบอสบอสไปบอสไป
ดีนะไม่มีตัวอะไรคานมาหากูไอ้เหี้ย อันไหนเราวะ
นั่นแหละเออนั่นแหละสอง
เดี๋ยวนะ
โอ้
มา
โอ้กาอาณาเขต
ดูดิดูกูรู้เลยได้เลยมันจะมาเวทมันมาแน่ๆเหี้ย เหี้ยมึงกลางนาเขตอะไรเยอะขนาดนั้นเลย
โอ้มันเสกด้วยเหรอ
ไม่ต้องปรับเป็นโหมดเซิร์ฟตายเลย เอามันหายไปไหนแล้วอ๋อนั่นไงไหนตีดูสิ
เอ้า นั่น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 
ดูสิโอ้ย
เดี๋ยวโอ้โห
โอ้ย โอ้
โอ้ตาใช้ได้เลยพี่ชาย
ใช้ได้เลยนี่ รับนี่หน่อยนะ
<laughs>
โอ้ย เยอะ เยอะตาย
เสียงอะไรเสียงอะไร
ไอสัตว์เสียงดังไอ้เหี้ย มันเกิดใหม่ได้รอบนึงเหรอ
เสียงอะไร ไม่มั้งมันยังไม่ตายตีไม่ตาย
กูกลัวคืนนี้กูนอนไม่หลับอ่ะปอน
<laughs> มามึงกับกูอะนอนไม่หลับก็อีกนะ
สัตว์อะไรกระต่ายเยอะแยะ
ตาย ตายแล้ว
เสียงดังเนาะ
ก็น่ากลัวแหละเสียง
เออ Enderman เป็นเด็กน้อยแล้ว
<laughs>
อย่าดูเยเกอร์เราสิ
ยังเกิดจะพัน อืม
ดูสิดีเคภูมิใจมาก
ฝั่งไหนเนี่ยฝั่งไหน ฝั่งไหน
ไอ้เหี้ยข่าวแบบนี้มันจะต่อยเลย
ไม่น่าโดน
ไปตัวที่สามสามเจ็ดเดือน
อ่า
ปิ้ง
เอื้อ
แสบตาเลย
ตัวที่อ่า
ที่สามใช่ปะ
ที่สาม อ่าใช่ตัวที่สาม บนต้นไม้เลย
โอ้ย โอ้ยมัน ต่อยกูเลยอ่ะ
มันต่อยเลยเว้ยมันไม่สนเว้ย ต่อยกลับดิ
กูหมดเคทีฟเว้ย นะมึงจะมาหาเรื่องกับกูเหรอ จับพัน เฮ้ย รอทิกเกอร์
สแมัช
ตัวสุดท้ายล่ะ ขอแบบโหดๆนะแบบลอยบนฟ้าอะไรเงี้ย What the fuck
ไม่ลอยแต่กุดไว้
ไม่ลอยแต่กูเลย
<laughs> ไม่ลอยแต่กุดไว้
เหี้ยเหี้ยความสกปรก เราจะต้องคุยกันนิดหน่อย เรียกไม่ได้วะ
<laughs> โอ้ย ตีหุ่น
หน่วยรับจ้างกำจัดปีศาจ นี่คือเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดปีศาจโดยเฉพาะ
<laughs> เออต้องหุ่นตัวเล็กว่ะ ต้องหุ่นตัวเล็กเว้ย
หายไปแล้ว
เข้าช่องกัน ลงล่างแล้วมันลงสุดเลย
ไปไหนไอ้สัตว์
วัน โอ้โหตีไม่เข้า
โอ้ ดาบนี่ โอ้
โอ้โห เหี้ย เล่นเท่าไหร่เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเว้ยตัวเล็ก ตัวใหญ่ ได้อยู่วะได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย ตายง่ายอย่างนี้เลยเหรอไม่มีแบบ อำลงอำลาเลย โอเค ว่าประมาณนี้เดี๋ยวลง YouTube ให้ไป